หก วิธีป้องกันมิจฉาชีพออนไลน์ รู้ให้ทันไม่โดนหลอก สงสัยข้อมูลไหนจริง ข้อมูลไหนเท็จ ที่นี่มีคำตอบครับ หนึ่ง ไม่คลิกที่ลิงก์หรือไฟล์แปลกๆ เพราะอาจแฝงมาด้วยไวรัสหรือแมลแวร์ที่หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวครับ สอง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น ข้อมูลบัตรประชาชน ชื่อ นามสกุลจริง ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ ลงบนสื่อโซเชียลที่สามารถนำไปเข้ารหัส หรือทำธุรกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้ครับ สาม ไม่เชื่อคนง่าย หลายครั้งที่ข่าวสารหรือข้อมูลบนโลกออนไลน์ เป็นข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นจากมิจฉาชีพ หรือเป็นกลอุบายที่มิจฉาชีพใช้หลอกคุณ ดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ ควรตรวจสอบก่อนทุกครั้งนะครับ สี่ ไม่คาดหวังในรักออนไลน์ อย่าเพิ่งแน่ใจว่าคนรักที่เจอบนโลกออนไลน์ จะจริงใจทุกคน อาจจะเป็นมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาเล่นกับความรู้สึกของคุณ มีโอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของแก๊งโรแมนต์แกมนะครับ ห้า ไม่ใจอ่อนรีบบริจาค เห็นคนลำบากก็อยากช่วยเหลือ ควรตรวจสอบว่าเขาเหล่านั้นลำบากจริงๆ หรือแค่ใช้ความลำบากมาหลอกเอาเงิน เป็นช่องทางที่มิจฉาชีพอาจจะแฝงตัวเข้ามาด้วยการปลอมข้อมูล หรือใส่เลขบัญชีรับบริจาคของตนเองครับ หก ไม่หวังรวยทางลัด อย่าให้ความโลภบังตา เหยื่อหลายรายถูกหลอกด้วย กำไร ผลประโยชน์สูงเกินความจริง ที่มิจฉาชีพนำมาอ้างเพื่อหลอกให้คุณลงทุนก่อนที่จะเชิดเงินหนีครับ